สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในฝั่งของ IT นะครับผมตอนนี้โจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมก็ได้ product ใหม่นะครับจาก Oppo นะครับผมก็คือตัว A98 นะ 5G นะครับตัวเลขสวยมากเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมมาเปิดกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับว่า 1 เลยด้านในมีอะไรบ้างนะครับตัวเครื่อง body สวยไหมนะครับดีไซน์ดีไหมนะครับผมตัวสีเป็นยังไงบ้างนะครับผมอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวโจ Channel ทำคลิปจะแกะกล่องเปิดออกมาให้ดูกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจซื้อนะครับเราจะได้รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วในกล่องมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมแล้วก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆของตัว Oppo A98 5G นะครับผมแล้วก็ราคาแล้วก็วันที่จะขายกันเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในเป็นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับผมตัวกล่องนะครับผมให้ดูก่อนนะครับเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับผม มีพลาสติกใสห่อหุ้มมาเลยนะครับนี่ครับผมไม่มีการแกะมาก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องใหม่ๆเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาให้เรารีวิวเปิดกล่องให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเวลาแกะกล่องแล้วก็วางให้มัน กรีดให้มันสวยๆนะครับวางนะครับผมขออนุญาตกรีดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม พอแกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอจัดเรียงสวยๆเรามาลุ้นกันไปพร้อมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ Oppo A98 5G นะครับผมเดี๋ยวผมขอวางกล่อง นะครับไว้ที่มุมนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับดูครับทำออกมาอย่างสวยเลยนะครับผม เขาจะเป็นกระดาษแบบด้านๆนะครับที่รองเขามานะครับ ตัวนี้เป็นสีบลูนะครับที่ได้มารีวิวนะครับ นี่นะครับขอวางตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับนี่ครับจะมีหัวชาร์จนะครับผมเป็น super charge เลยนะครับผม นี่ตัวนี้จะอยู่ที่ชาร์จเร็วกี่วัตต์กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเป็นหัวชาร์จนะครับน่าจะชาร์จเร็วแน่นอนอยู่ที่67วัตต์แน่เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น หัวชาร์จนะครับ ยังเป็น USB นะครับสายชาร์จนะครับโทษทีนะครับผมพูดผิด ตัวสายชาร์จนะครับยังเป็น USB แล้วก็ไซส์ C อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ครับผม นี่นะครับในกล่องนะครับไม่มีหูฟังนะครับตัวนี้อาจจะมีหูฟังแบบถ้าเราจองนะครับผม หรือเราไปซื้อทางหน้าร้านอาจจะมีตัว หูฟังบลูทูธให้ก็ได้นะครับของ Oppo หรือว่า Operator นะครับต้องไปลองไปหาดูเดี๋ยวผมจะบอกทีว่าเขาจะเปิดจำหน่ายวันไหนนะครับผม ตัวกล่องผ่านไปนะครับตัวนี้นะครับผมน่าจะมีเคสนะครับ นี่เขาจะทำเป็นใสนะครับผมไม่เหมือนแบรนด์น้องนะครับแบรนด์พี่แบรนด์น้องเขาจะมีขออนุญาตพูดแล้วกันนะครับผมแบรนด์สีเหลืองนะครับเขาจะเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้จะทำมาใสเลยนะครับขอบก็จะเป็นขุ่นๆนิดนึงนะครับผมแต่นี้เป็นสีใสออกฟ้าๆเลยนิ่มนะครับผมโอเค ผ่านไปนะครับตัวอุปกรณ์มีแถมมาเท่านี้นะครับแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับหูฟังไม่มีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ ผมขออนุญาต เอาออกมาแบบเบาๆนะครับผมรู้สึกว่ามันสวยมากเลยขออนุญาตนะครับนี่ครับผม สีสวยมากครับต้องบอกเลยนะครับ ดีไซน์นะครับออกไปทางตัว A78 5G นะครับตัวกล้องแต่ A78 จะยาวกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้ดีไซน์นะครับดูครับ นี่นะครับเป็นเหลี่ยม แบบ แต่เป็นเหลี่ยมนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นโค้งๆมนๆนะครับตรงข้างหลังนะครับจะเป็นโค้งๆมนๆนิดนึงนะครับผมเป็นสีฟ้านะครับผม ตัวกล้องนะครับเป็นวงกลมอยู่ตรงกลางนะครับไม่เป็นรูปหยดน้ำนะครับผมตรงนี้ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับสำหรับ Oppo A98 5G นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูแล้วก็บอกสเปคคร่าวๆไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะครับผมพอผมเน็กเข้ามาจนถึงหน้าจอหลักนะครับเมนูก็จะเป็นแบบนี้นะครับของ Oppo นะครับผมก็มีความเป็นของ Oppo อยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ก็จะรู้ดีนะครับว่านี่คือเมนูของ Oppo นะครับสำหรับใครที่ใช้แบรนด์อื่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนเขาก็จะรู้นะอย่างยกตัวอย่างใช้ของ Samsung vivo เขาก็จะรู้สึกได้นะครับว่าเมนูมันก็จะเป็นแบบของใครของมันนะครับผมอันนี้คือเกริ่นไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับตัวเครื่องแล้วก็สเปคคร่าวๆนะครับตัวสเปคนะครับผมตัวเครื่องรองรับ 5G นะครับสำหรับใครที่มองหามือถือ 5G ตัวนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอมาที่ 6.72 นิ้วนะครับผมความละเอียดเป็น Full HD Plus เลยนะครับผมอยู่ที่ 2,400 คูณ 1080 นะครับผมมาที่ 16.7 ล้านสีนะครับผมเป็น หน้าจอนะครับการสัมผัสเนี่ยอยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์เลยนะครับผม แล้วก็มาต่อมาก็คือตัว แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็วนะครับผม 67 วัตต์นะครับ Super Charge นะครับ แล้วก็ยังมีตัวกล้องนะครับขอไม่เปิดกล้องหน้านะเดี๋ยวเห็น คนถ่ายคลิปนะครับผม ตัวกล้องหน้าให้มาเยอะนะครับ32 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็กล้องหลังตัวหลักนะครับผมมาอยู่ที่ 64 ล้านนะครับผมแล้วก็มีกล้องตัว macro นะครับ2ล้านแล้วก็เชิงลึกอีก2ล้านนะครับก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับตัวกล้องนะครับสำหรับใครชอบเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองมาจากตัว Oppo Reno 8T นะครับผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นตัวรองลงมานะครับ แล้วก็ตัว Android นะครับเวอร์ชัน Android ตัวนี้นะครับจะเป็นColor นะครับผม OS นะครับ 13.1 นะครับผมเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ Standby 2 SIM นะครับสำหรับ CPU ตัวนี้มาแบบ ก็ว้าวอยู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูขออนุญาตเข้าไปดูตรงนี้นะครับเขาจะบอก CPU กันอยู่นะครับ เป็นตัว Snapdragon นะครับผม Snapdragon 6955G นะครับ Octa Core วิ่งอยู่ที่ความเร็วนะครับ 2.2 เฮิร์ตซ์นะครับผมตัวนี้มาใน RAM 8 นะครับผมแล้วก็เป็น ROM 256 สำหรับใครที่ชอบ หน่วยความจำเยอะๆต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นตัวแรมพัดนะครับเพิ่มได้ถึง8เลยนะครับมีเพิ่ม4 6 แล้วก็8นะครับสามารถเพิ่มแรมพัดได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวสเปคที่โอเคแล้วเรื่องราคาล่ะ ตอนนี้นะครับจะเปิดขาย มิถุนายนนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่1นะครับคร่าวๆที่ผมไปหาข้อมูลมาให้นะครับราคาจะอยู่ที่ 19,999 หรือว่า 11,999 นะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้ไม่น่าจะสูงวิ่งเกิน Reno 8T ไปได้นะครับผม ใครที่ชอบ Oppo นะครับก็อย่าลืมนะครับไปหาซื้อกันได้แต่บอกเลยว่าสีนี้สวยจริงๆนะครับสำหรับ Oppo A98 5G นะครับผม ก็บอกก่อนนะครับคลิปที่โจ Channel ทำขึ้นนะครับคือจุดประสงค์นะครับก็คือแกะกล่องออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับว่าตัวที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆต้องการจะไปซื้อด้านในมันมีของแถมอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะบอกก็คือสเปคคร่าวๆเพื่อให้รู้ไม่ได้เจาะจงว่าจะตัวนั้นตัวนี้ร้อนหรือเปล่าต้องขอโทษนะครับไม่ได้เจาะจงลงไปตรงนั้นนะครับจุดประสงค์ก็คือรีวิวเพื่อให้เป็นการตัดสินใจซื้อเกิดประโยชน์นะครับกับผู้ซื้อนะครับผมโจ Channel ทายคลิปก็ทำคลิปออกมา ให้สำหรับผู้ซื้อได้เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปแยกออกไปบางครั้งก็มีโอกาสมีว่าเวลาว่างนะครับ ก็จะมาเล่นเกมโชว์นะครับ ว่ามันร้อนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดโจ Channel ทอยคลิปก็ขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมมาดูช่วงท้ายคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกล้องกันนะครับผมวันนี้เราก็โจ Channel ทอยคลิปก็ลาไปก่อนนะครับ ช่วงท้ายคลิปไปดูเรื่องกล้องกันนะครับ ในการถ่ายรูปนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่วงไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับโจ Channel ทอยคลิปนะครับ เป็นคนที่ชอบโมเดลนะครับผมซึ่งโมเดลแต่ละตัวนะครับ เวลานั้นอ่ะมันมีการซื้อขายกันนะครับ เราต้องใช้ตัวกล้องที่มันถ่ายแล้วมันเกิดภาพที่สวยงามนะครับผมซึ่งตัวกล้องนะครับผมโทรศัพท์แต่ละแบรนด์นะครับ มันสำคัญกับโจ Channel ทอยคลิปมากโจ Channel ทอยคลิปก็จะเรียกตัวที่ใช้แล้วถ่ายรูปสวยในการขายของออนไลน์นะครับผมต้องบอกก่อนขายโมเดลขายอะไรทางออนไลน์เราต้องถ่ายรูปให้สวยๆนะครับผมวันนี้ก็มีตัวโมเดลตัว The Black Man นะครับมายืนถ่ายรูปโชว์นะครับว่า ผ่านกล้องตัว Oppo A98 5G จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะขออนุญาตเข้าโหมดกล้องนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ปรับ แต่งอะไรเลยนะครับ เป็นกล้องที่เปิดออกมากับเขาเลยนะครับ ผม ขอถ่ายสัก2รูปนะครับ หรือว่าเยอะกว่านั้น อันนี้คือซูม2แล้วนะครับผม นะครับผมขอซูมอีกนิดนึงได้ไหมครับ ว่าส่วนเข้าได้เยอะมากนะครับ นี่ขอซูมดูหน้าแบ็กแมนใกล้ๆนะครับ มีโฟกัสไหมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรูปกันชัดๆนะครับ ว่าถ่ายออกมาจะสวยแค่ไหนดูครับผมนี่นี่คือกล้องผมใช้กล้องมือถือนะครับ ถ่าย อัดคลิปวิดีโอนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ นี่คือกล้องผ่านกล้องเลยนะครับ ความละเอียดของตัวกล้องถ่ายออกมาได้สวยมากเดี๋ยวผมขอซูมนะครับ ภาพของ The Black Man นะครับ นี่ครับผม จะเห็น ดวงตานะครับ เหมือนคนชัดเจนเลยนะครับ ถ่ายผ่านกล้องตัว Oppo A98 5G นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่ครับผม นี่อย่างนี้นะครับ เวลาที่เรา เลือกกล้องมือถือที่มันคมความละเอียดมันชัดนะครับ เวลาที่เราไปขายของออนไลน์เงี้ยมันทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายนะครับผมซึ่งตัว Oppo นี่ก็เหมาะกับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปความละเอียดสูงนะครับผมแนะนำเลยเป็นตัว Oppo นะครับผม A98 5G น้องใหม่เลยนะครับผมจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับผมเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมวันที่ 1 แน่นอนนะครับ น่าจะเปิดขายกันแล้วนะครับผมแล้วใครที่ชอบก็ไปหาซื้อตามช็อป Oppo หรือว่า Operator ได้นะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ